อ่ะสวัสดีครับผมตอนนี้ก็กำลังเดินทางนะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงจุดนัดพบแล้วก็รอเพื่อนๆกันก่อนนะครับผมใน อ่า เรียกว่าอะไรสี่แยกใช่ไหม สี่แยกนิคมใช่ไหมครับ เอ้ยไม่ใช่สิสี่แยก เอ่อ
ซอยสิบสอง
ซอยสิบสองครับผมเรากำลังจะเดินทางไปกันที่ชัยภูมินะครับผมทุ่งดอกกระเจียวกำลังบานเดี๋ยวค่อยติดตามชมกันนะครับผมสวัสดีครับ สองสาม
อืม
เย้พอ
โอเค ตัดภาพมาในระหว่างทางนะครับ เราจะ แวะจุด พักรถกันและถ่ายภาพวิวบรรยากาศกันนะครับผม เอ่อจุดนี้เป็นจุด เส้นทางระหว่างเทพสถิตและ ทุ่งดอกกระเจียวนะครับ อีกประมาณ สี่สิบห้า กิโลเราก็จะเดินทางไปถึงป่าหินงามทุ่งดอกกระเจียว ในช่วงนี้เราก็จะแวะเก็บภาพบรรยากาศและถ่ายวิวรอบข้างรอบๆข้างทางกันไปนะครับผม ในช่วงนี้เราหยุดพักรถกันแล้วก็จะเดินทางต่ออีกประมาณ สี่สิบห้า กิโล นะครับ ฝากติดตาม กันด้วยนะครับ ไปครับ ตอนนี้เดินทางกันต่อแล้วพบกันที่ทุ่งดอกกระเจียวครับผม
นี่เราก็มาถึงทุ่งดอกกระเจียวที่จังหวัดชัยภูมิกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดู ผาอะไรนะผาอะไรนะ ด้านบนนะครับผม
ทุ่งดอกกระเจียวแล้วก็ผาสุดแผ่นดิน
โอเคครับผมสักพักเดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อตั๋วแล้วก็เราก็จะเดินทางกันขึ้นบนเดี๋ยวตามมาดูครับในช่วงต่อไปโอเค ก็
เขากี่คนแล้วนะ ของเรามันมาสาม
มาแค่สาม อ่าตอนนี้เราก็รอขึ้นรถ รถอะไรนะเขาเรียกรถอะไรนะ
ไม่รู้
รถ รถนำเที่ยวขึ้นข้างบนเนาะ
เออรถนำเที่ยว
ไม่รู้เหมือนกันว่ารถอะไร <laughs> อ่าโอ้เต็มครับผมต้องรอคิวต่อไปแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปดูกันข้างบนนะครับผม ติดตามกันด้วยนะครับ อ่า
หนึ่งในดินแดนแห่งทิวทัศน์สวยรวยป่าใหญ่มีช้างหลาย
อ่าครับ อันนี้เราก็เดินทางมาแล้วเนาะถึง
ดอกไม้งาม ลือนามวีรบุรุษสุดยอดผ้าไหมผ้าใหญ่สมัยทวาราวดี
ถึงไหนแล้ว ขึ้นมาข้างบน บนเขาเนาะ
ค่ะ
เอ้ย
ก่อนอื่นเลยนะคะ
บนยอดภู
หนูก็ต้องขออนุญาตแนะนำตัวก่อน หนูชื่อนางสาวจุฬาวรรณสาสีทานอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่
ไปดูน้องน้องน้องเขาจะแนะนำนะครับ
ทับหนึ่งมาจากชุมนุมยุวมัคคุเทศก์โรงเรียนตรีประชาพัฒนาศึกษา ทราบกันค่ะ
อ่า นี่ก็มีจุดแคมปิ้งนะครับสำหรับกางเต็นท์อยู่นะครับในอุทยาน โอ้ คนเยอะถือว่าคนเยอะมากเลย
ด้านซ้ายมือของนักท่องเที่ยวนะคะ และหินภูกระดึงค่ะ หินเหล่านี้นะคะมีอายุราวๆ
สวยครับสวยจริงๆอ่า
หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยสามสิบ ล้านปี
นักท่องเที่ยวเยอะครับ
หรืออยู่ในยุคจูราสสิก
ลานหินดอก
อ่ะแล้ว
อ่ะ โอเค ตอนนี้เราก็มาถึง ข้างบนสูงสุดของอ่า ทุ่งดอกกระเจียวแล้วนะครับผมครับ ตามมาครับ
พฤศจิกา ไปอีก ไปก็มายัง เออยังยังยังพฤศจิกา
ข้างบนก็จะเป็นผาสุดแผ่นดินนะครับ
วันที่เก้าถึงวันที่สิบหก
ดินแดนสามภาคอีสานกลางเหนือ
แต่ว่าเสียเงินแล้วแหละ
ตามมาดูกันนะครับว่าบรรยากาศ
ไม่เทศ
จะเป็นยังไง
ตอนแรกบอกเทศแล้วไม่เอาอีกแล้ว
สวยงามขนาดไหน ตามมาดูกัน
เขาก็มาชวนไปแหละ
โอเค เป็นการปลูกป่า ทำบุญแหละครับผม เป็นการปลูกป่านะครับผม ได้ได้ได้หนังกระติกกี่อันครับได้หนังกระติกกี่อัน
เราทำบุญปลูกป่ากันมั้งได้ทำไหม
ป่านะครับผมนี่เดี๋ยวเรา
ยิงเมล็ดพันธุ์ลงไปนะครับ ยิงเสร็จแล้วนำมาส่ง
ปลูกป่าปลูกป่ามาแล้ว โอเค นี่ครับเดี๋ยวดูกิจกรรมปลูกป่านะครับ การยิงหนังสติ๊กลง หน้าผาสุดแผ่นดิน กระสุนเยอะนะกระสุนเยอะ โอเคอีกหนึ่งลูกอีกหนึ่งลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนกัน
ไหนอะ นี่ลูกอะไรเนี่ยเม็ดอะไร เม็ดลูกอะไรครับ
ไอ้นี่มะค่าโมง
ลูกอะไร ฮะ
มะค่าโมง
นี่เหรอ
ยังไม่หมดนะกระสุนเยอะ
แต่เราจะยิงลง
โอ้
ไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
กำลัง ลองนี้
ครับ
ยืดออกก่อน
ให้ให้คุณนายให้คุณนายยิง เออ
น่าอายอะ
เรียกลูกอะไรลูกยอเหรอ
ไม่รู้
อ๋อคุณนายลองไหม
ไม่เอาละเดี๋ยว
แก้ตัว
เดี๋ยวปวดแขน
เออ
มามา
เหมือนอยู่
มามายิงมายิงมั้ง
นี่จะขึ้นหรือเปล่าวะเนี่ย
อ่ะ
เดี๋ยวก็ร่วง
มันโดนตัดใช่ปะ
เรียกอะไรลูกอะไร
นี่เขาตัด
ลูกหมากมั้งหมากเออ
ลูกหมาก ใช่ไหม
ทำไมไม่ยิงอ่ะ
อืม
เขาตัดเพื่อให้มันงอกใหม่หรือไง
ไม่หรอกมันหลุด
นี่เม็ดมะค่าโมงเหรอ
ครับ
ห้าโมงถ้าปลูกพวกเราไม่ทันได้ใช้หรอก
เฮ้ย ยิงอะไรมั่วอย่างนั้น เล็งมันสิ
ยังไม่หมดนะครับยังไม่หมดยังไม่หมด อุ้ยเหลือยังสามลูกไง
ผมเคยยิงแย้
อุ้ยสะบัด
นี่นี่ดูนี่
อุ้ยสะบัด
โอ้โห
พี่ยืนตรงนี้ไหม
โอเคเรียบร้อย ขโมยหนังตีเขากลับบ้านด้วย คนเยอะนะครับ โอเคตอนนี้เราก็เดินทางลง กลับกัน ในจุดจอดรถแล้วนะครับผมกำลัง ทยอยลงกันนะครับ ขาลงนี่ผมก็ว่าสวยนะ
ตัดภาพมากันที่ เดอะซันภูทับเบิกเลยนะครับผมตอนนี้เราเดินทางมาถึงเดอะซันภูทับเบิกแล้วนะครับผมดูวิวบรรยากาศในช่วง ที่เราเดินทางกันมาณจุด ทางขึ้นนะครับตรงนี้เป็นจุดทางขึ้นเดอะซันภูทับเบิกนะ เอ่อนี่เราอยู่ตรงหน้าโดมนะครับเดี๋ยวเราจะไป ดูวิวบรรยากาศโดมที่พักกัน โดยรวมแล้วนะครับอากาศเย็นมากๆตรงนี้นะครับมันจะเป็นพื้นที่ที่เฉอะแฉะนะครับต้องระวังในการเดินขึ้น บนภูนะครับก็จะมีขั้นบันไดเดินขึ้นไปแต่ระวังในเรื่องของลื่นนะครับลื่นมันมันลื่นเพราะว่าผมลื่นมาแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยว มาดูภาพบรรยากาศวิว ด้านบนกันนะครับผม ที่มี จุดพักนะครับแล้วก็จุดชมวิว จุดสังสรรค์ปาร์ตี้ก็จะรวมกันอยู่ด้านบนที่พักเลยในจุดจุดเดียวกันแล้วพบกันครับตามมาครับผม อ่ะตอนนี้เราก็ เข้ามาในโดมแล้วนะครับในที่พักนี่บรรยากาศ ในโดมที่เราเข้ามาพักกันนะครับ ถือว่า สวยหรูอยู่ <laughs> เหมือนห้องพักห้องหนึ่งนะครับผม อ่าเราไม่ได้มากางเต็นท์นะเพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูฝน อ่าโอเคครับ เรา ไปดูบรรยากาศรอบรอบโดม ไม่ค่อยแบบ หนาหรือหมอกอะไรไม่เห็นเลยครับตอนนี้ช่วงเช้าอยู่ เดี๋ยวสายๆจะไปเดินไปดูรอบ อ่ะตัดภาพมาใน ช่วงเช้าๆนะครับผมมาชมวิวบรรยากาศกันใน ช่วงเช้าๆประมาณสองโมงนะครับไม่เกินสี่โมงเราก็จะ เช็คเอาท์ออกกันไป เดินทางกันต่อนะครับผม จุดหมายปลายทางอีกหนึ่งจุดที่เราจะเดินทางไปต่อนะครับคือ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับเราจะเดินทางไปกราบไหว้บูชา วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เราจะเดินทางออกจาก ที่พักภูทับเบิกเดอะซันนะครับเดอะซันภูทับเบิก ประมาณสี่โมงเช้านะครับผม แล้ว พบกันที่ อีกหนึ่งจุดหมายปลายทาง วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว นะครับอีกหนึ่งจุดที่เรากำลังจะเดินทางกันไปในช่วงเช้านี้ นะครับ หลังจากนั้นเรา ก็จะเดินทางกลับ ลพบุรีกันนะครับ โอเคครับตัดภาพมาใน ช่วงระหว่างการเดินทางตรง เขาภูทับเบิกนะครับผมเราจะเดินทางไปที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับเราตัดภาพมาชมวิวบรรยากาศในการขับขี่ในการเดินทาง ช่วงเช้าๆนะครับหมอกหนา แบบหนามากๆนะครับไอ หมอก เรียกว่าแทบมองไม่เห็นทางเลยนะครับการขับขี่ค่อนข้าง ยากในการควบคุมรถอ่ะครับผมตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง วัด พระธาตุเขาซ่อนแก้วนะครับ วัดพระธาตุเขาซ่อนแก้วนะครับ เราเดินทางมาถึงจุดรถจอดรถแล้วนะครับ เรานำรถเข้าจอดเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ฝาก สติกเกอร์ที่ป้ายเขากันสักนิดนะครับว่า เราได้เดินทางมาถึงแล้วมาเยือนทั้งที นะครับผมฝากสติกเกอร์กลุ่มสติกเกอร์ร้านกันนิดหน่อยนะครับ ผมแปะไปไม่รู้ว่าเขาจะเอามาลอกออกหรือเปล่า <laughs> นะครับ คือ <laughs> แปะแปะกันเล่นๆกันนะครับ ปกติมันจะมีจุดจุดแปะอยู่นะครับ เป็นซุ้มกาแฟเป็นร้านกาแฟนะครับ ซึ่งตรงนั้นอ่ะเมื่อก่อนครั้งนั้นที่ผมมา มันเป็นร้านกาแฟที่เขาไว้สำหรับฝากสติกเกอร์นะครับ แต่ตอนเนี้ยเขาน่าจะปรับปรุงใหม่แล้ว เลย ไม่มีจุดแปะกัน พอดีแงะไปเห็นจุดที่ ป้าย เราก็แปะกันเลย โอเคครับ ตัดภาพมาที่ บริเวณถนนนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าไปไหว้พระกันในเขตวัดนะครับผมตอนนี้เราเดิน กันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวชมวิวบรรยากาศภายในวัดด้วยนะครับ โอเค ตามมาครับ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระภายในวัดกัน ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงในภายในเขตวัดละ เราก็จะมาไหว้พระกันครับอ่ะเดี๋ยวฝากถ่ายให้นะ เราไหว้พระก่อน
อยู่นี่ อยู่นี่
เป็นภาพนิ่งมันก็ได้ ภาพนิ่ง